ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ สี่ ประตูนะครับ ออโต้ครับ Toyota Vigo ปี สองพันห้า นะครับ สามจุดศูนย์ ตัว G นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ จริงๆแล้วคันนี้ผมคัดเองกับมือเลยครับ ซื้อฝากน้องชายนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ซื้อมาจากเจ้าของแรกนี่มือเดียวป้ายแดงครับ อยู่กับน้องชายประมาณ สอง เดือนครับ แล้วก็พากันไปแจ้งที่ขนส่งครับ ผมก็ไปด้วยนี่แหละครับ สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บทำอะไรแล้วนะครับ สภาพสมบูรณ์สุดจัดครับ หาไว้ใช้งานรีบเลยนะครับ ตัวนี้น้องชายอยากขยับไปเล่นสายแคมปิ้งพวก สี่ ประตู โฟร์ wheel อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยอยากจะปล่อยตัวนี้ แล้วใครชอบสนใจนะครับ คันนี้พร้อมหน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะเนียนๆครับ กระบะพร้อมครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ สี่ ประตูขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ภายในก็กว้างขวางนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะครับ ทำมาให้ใหม่ แล้วก็จอก็ทำมาให้ใหม่ ไฟหน้าก็ทำเปลี่ยนมาใหม่ครับ เอาให้มันใสๆปิ้งครับ ของเดิมมันหมองครับ โดยรวมคันนี้สวยจัดสุดแล้วครับ เรียกว่าจะเป็นมือเดียวป้ายแดงก็ได้นะครับ อยู่กับน้องชายประมาณ สอง เดือนนะครับ สวยมากๆนะครับ คันนี้ผมขับเองด้วย ทดลองเองด้วย เช็คเองด้วยครับ แล้วก็พาไปขนส่งเองด้วย พาไปเปลี่ยนไฟด้วยครับ พาไปทำทุกอย่างนะครับ เนี่ย ตอนนี้รถอยู่ที่นครสวรรค์อำเภอพจน์พิสัยนะครับ สี่ ประตูเราเปิดให้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันห้า นะครับ ลองชมสวยถูกใจสมาชิกกันหรือไม่นะครับ หาไว้ใช้งานนะครับ การันตีครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ ไม่มีกระตุกแน่นอน ลองชมลองเช็คนะครับ สวยมากครับ คันนี้ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครกำลังหา สี่ ประตูนะครับ ไม่ต้องหาเองครับ ผมหามาฝากแล้วครับ confirm ด้วยครับ เช็คเองกับมือครับ สวยสมบูรณ์ครับ พร้อมใช้ พร้อมขับ พร้อมโอน เอกสารอยู่ครบครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ดีงามครับตัวนี้ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สวยหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าราคาประมาณนี้ลองหาเช็คข้อมูลดูก่อนนะครับ ว่าถูกหรือแพงนะครับ ไฟหน้าใสปิ๊งครับ เพิ่งเปลี่ยนมาให้ครับ แล้วก็มีจอนะครับ ฟังเพลงเพราะทัชสกรีนนะครับ Navigator ได้ครับ ดูหนังฟังเพลงได้หมดครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ คันนี้พร้อมมากๆครับ ไม่ต้องคัดเองครับ สวยสมบูรณ์ เดิมบางโรงงานภายในสวยครับ เป็นเบาะหนังเดิมมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ สามจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้ครับ รถปี สองพันห้า นะครับ แต่สภาพนี่สุดจัดนะครับ ถ้าผมจะบอกหนึ่งในร้อยก็ไม่ดีครับ เพราะว่ารถผมคัดมาเอง เดี๋ยวมันจะดูไม่ดีเกินไปนะครับ อีอี เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ คันนี้ก็ฝากไว้พิจารณาครับ อยู่ที่อำเภอพจน์พิสัยนะครับ นครสวรรค์ อยู่บ้านไกลนะครับ จัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องกลัวรถหายรับประกันถึงบ้านแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ฝากไว้เลยครับ คันนี้ถ้าชอบถ้าใช่นะครับ โทรเจรจาขอส่วนลดสอบถามกันเข้าไปได้เลยครับ ก็สวยครับ ขึ้นลงสะดวกสบายกว้างขวาง แล้วก็เดิมๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ รับประกันโครงสร้างพร้อมโอนพร้อมขายเอกสารครบครับ